สามสัญญาณเตือนหากเกิดขึ้นพร้อมกันให้ระวังจะเกิดภัยใหญ่ เหตุเพราะมนุษย์ปล่อยพลังจิตด้านลบขาดศีลธรรมทำให้โลกเสียสมดุลภัยพิบัติก็จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ เมื่อคนในประเทศชาติส่วนมากขาดศีลธรรมเกิดจิตสำนึกบกพร่องการกระทำทางจิตสำนึกก่อให้เกิดขยะทางพลังงานจากจิตสำนึกด้านลบไม่รู้ผิดชอบชั่วดีเนื่องจากขาดสติและปัญญาทำตัวเป็นปัญหาและอุปสรรคผู้อื่นและอุปสรรคยากแก่การหลุดพ้นดังนั้นเมื่อมนุษย์ส่วนใหญ่ในโลกเป็นเช่นนี้จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่โลกต้องถูกยกระดับพลังงาน คำเตือนให้เฝ้าระวังกับสามสัญญาณเตือน หนึ่ง การเคลื่อนตัวใต้พิภพ สอง คลื่นความถี่สูงในอากาศมีกำลังมาก สาม สภาพอากาศแปรปรวน คลื่นพายุลมแรง ถ้าทั้งสามสิ่งเกิดขึ้นพร้อมกันให้เฝ้าระมัดระวังภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้น การเคลื่อนตัวใต้พิภพจากพลังงานของโลกไหว ถ้าโลกเปรียบดังลูกข่าง เวลาลูกข่างเกิดความสมดุล มันจะหมุนรอบตัวเองโดยไม่ซัดสาย แต่ถ้าหากว่าลูกข่างใกล้จะล้มลง มันจะซัดสายไปมาอย่างเห็นได้ชัด ถ้าเปรียบได้ดังกับโลกของเรา เมื่อพลังงานลดลงมาก หรือเสียสมดุล โลกก็จะซัดสาย จนทำให้รับรู้พลังงานการไหวของโลกได้ส่วนคลื่นความถี่ในอากาศธรรมชาติมันมีอยู่แล้ว ถ้ามันมีกำลังมาก คลื่นเสียงมันจะเกิดเสียงดังแรงผิดปกติ ส่วนสภาพอากาศคลื่นพายุลมแรง แสดงว่าชั้นบรรยากาศมีคลื่นความถี่สะสมในชั้นบรรยากาศมาก ส่งผลให้ภูมิอากาศจึงมีปรากฏการณ์ให้รู้และสัมผัสได้ ยิ่งเกิดขึ้นก่อนและหลัง คราดให้เฝ้าระวัง พลังของโลกลดลง อันเนื่องมาจากสาเหตุ หนึ่ง คลื่นพลังจิตด้านลบที่สะสมในชั้นบรรยากาศตามโครงข่ายสนามแม่เหล็กโลก เป็นพลังที่ไม่เป็นประโยชน์ ทำให้โลกหนัก บั่นทอนพลังงานให้ต่ำลง สอง การทำสงคราม การใช้อาวุธสงคราม ส่งผลให้การทำลายพลังงานกายภาพของโลก ถูกทำลาย ทำให้พลังงานโลกเสียสมดุลหนักขึ้นเป็นแค่สองประการที่จะทำให้เห็นว่าโลกกำลังถูกมนุษย์ทำลายโลกได้อย่างไร คลื่นความถี่ในอากาศสูง ชั้นบรรยากาศของโลก ตรงกับคำพุทธธรรมนายก็คือ ผู้เป็นใหญ่มีอำนาจจะเรียกผีเสื้อเหล็กนับแสนตัวมาปล่อยไข่เป็นไฟผลาญ ผีเสื้อเหล็กนับแสนตัวมาปล่อยไข่คือคลื่นพายุสุริยะ คลื่นความถี่สูงในอากาศผู้เป็นใหญ่ในยะจักรวาล เป็นไฟผลาญ แม่เหล็กแกนใจกลางโลก เหล็กไฟหลอมละลาย ทำให้แกนโลกขยับ ส่งผลให้โลกยกระดับพลังงาน ความวิปริตทางกายภาพของระบบโลกจะยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเข้าใกล้สิ้นยุคพลังงานเก่า มนุษย์จำนวนมากมายจะต้องได้รับเคราะห์ภัยหนักหนา แต่จงรับรู้มันจะไม่ใช่วันสิ้นโลก มันจะกระทำด้วยความรักต่อมนุษย์โลก เพื่อต้องการให้ฝ่ายอธรรมทั้งหลาย รู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ล้วนมีจริง การจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แผ่นดินไหว สึนามิ ขึ้นอยู่กับระดับพลังงานของโลกที่ลดลง และการส่งพลังงานเข้ามาจะมากน้อยแค่ไหน เมื่อนั่งสมาธิก็รับรู้ และออกมาพิมพ์ และมีข่าวเด้งมาแจ้งเตือนว่า กลุ่มฮามาสกับอิสราเอลที่หยุดยิงจะกลับมายิงกันอีกครั้ง สงครามโลกจะไม่เกิดขึ้น เกิดขึ้นแค่สงครามระหว่างประเทศ ก็ส่งผลกระทบกับโลกเรื่องพลังงาน มนุษย์ก็ต้องได้รับผลอยู่แล้ว ที่จริงแล้วข้อมูลเหล่านี้ ผู้ทำงานทราบกันอยู่ และกำลังทำงานกันอยู่ ไม่ปล่อยให้โลกเป็นไป นำคำเตือนของนาซามาลงให้รับรู้ เพราะเราไม่รู้ว่าพลังงานของโลกมันจะถึงจุดที่มันต้องรักษาความสมดุลของตัวมันเองเมื่อไหร่ เมื่อมวลมนุษยชาติไม่คิดจะช่วยเหลือโลก เมื่อถึงจุดหนึ่งมันก็ต้องรีเซ็ตตัวเอง จักรวาลจึงต้องยกระดับพลังงานโลก ฝ่ายอธรรมคิดว่าหนีไปดาวอื่นได้ แต่พวกเขาไม่รู้ว่าการไปอยู่ดวงดาวอื่นจะต้องมีค่าพลังงานเข้ากันได้กับคลื่นสนามแม่เหล็กของดาวดวงนั้น ถ้าตามศาสตร์จักรวาล คือการกระทำทางจิตสำนึกของมนุษย์ เป็นการกระทำด้วยจิตที่ก่อให้เกิดกลุ่มพลังงานกรรมในนิมิตคู่ขนาน ซึ่งมนุษย์มองไม่เห็น ถ้ามนุษย์ไม่ปฏิบัติตามคำสอนของศาสดา พากันเดินสวนทางกับสัจธรรม เท่ากับมนุษย์กำลังผิดกฎกายภาพของจักรวาล ความหายนะและความวิบัติของโลกทั้งระบบจะต้องเกิดขึ้น เนื่องจากทุกสิ่งเสียสมดุลไป เมื่อนั้นมนุษย์เองจะต้องได้รับเคราะห์กรรมอันหนักหนา ขณะนี้คำพยากรณ์ที่เป็นพุทธธรรมนาย ถูกมนุษย์ที่มีจิตวิญญาณชั่วร้าย เพราะไร้สำนึก พากันทำลายสัจธรรมเหล่านั้นอย่างรุนแรง ขณะที่พวกเขาพากันกลัวอุกกาบาตจะพุ่งชนโลก พวกเขากลัวการโจมตีของชนชาติอื่นด้วยอาวุธที่ทันสมัยกว่า และพวกเขาพากันกลัวมนุษย์ต่างดาว แต่พวกเขากลับมองข้ามภัยอันตรายจากอาวุธร้ายที่ตัวเองสร้างขึ้น มันจะไม่เกิดขึ้นเลย หากพวกเขาเปลี่ยนจิตสำนึกของตัวเองให้ถูกต้อง และไม่กระทำการท้าทายอยู่อีกต่อไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้กล่าวไว้ว่า มนุษย์คงรู้ว่าสมการจากจิตสำนึกด้านบวกของมนุษย์ เคยเป็นเรื่องลี้ลับมาตลอดในยุคพลังงานเก่า ถ้ามนุษย์สามารถใช้แรงสั่นสะเทือนทางจิตสำนึกของตนเอง ต่อโลกและเพื่อนมนุษย์คนอื่นๆในโลกนี้ได้ พลังงานด้านบวกที่แต่ละคนปลดปล่อยออกมาสู่สนามแม่เหล็กโลก ภายนอกร่างกาย มันจะมีพลังอำนาจมหาศาลที่มนุษย์เองคาดไม่ถึงเลยทีเดียว พระพุทธเจ้าทรงตรัสเตือนในพุทธธรรมนาย เพราะความดีจากจิตสำนึกของมนุษย์ล้วนเกิดจากศีล หากโลกเว้นว่างจากศีล โลกจะลุกเป็นไฟ เงื่อนไขการชำระโลกของจักรวาล เพื่อต้องการสร้างความสมดุลของระบบที่เสียไป ให้คืนสู่ความสมดุลใหม่อีกครั้ง เพื่อให้ดาวเคราะห์โลกมีความเหมาะสม ช่วยเหลือให้มนุษย์เข้าถึงเปิดมิติทางปัญญา เข้าถึงการรู้แจ้งด้วยตนเองง่ายขึ้น จนสามารถยุติวัฏจักรการเกิดดับ นำจิตวิญญาณของตนสู่การหลุดพ้น เมื่อประเทศไทยเป็นเป้าหมายหลักที่จักรวาลปรารถนาให้แผ่นดินนี้เป็นศูนย์กลาง เป็นที่รวบรวมไว้ด้วยจิตวิญญาณผู้บริสุทธิ์ ผู้มากด้วยความรู้ และเข้าถึงกฎเกณฑ์ทางกายภาพของจักรวาลได้อย่างลึกซึ้ง ไว้บนแผ่นดินนี้ตลอดมา ตลอดเวลาอันยาวนานแผ่นดินนี้ได้สร้างมนุษย์อัจฉริยะและพระอริยะจำนวนมาก การทำศึกสงครามเข็นฆ่าทำลายล้างกันเอง ไม่เคยปรากฏอย่างจริงจังเลย พวกเขามีรอยยิ้มที่จะมอบให้แก่กันและกัน มีความจริงใจต่อคนแปลกหน้า โดยไม่ต้องมีใครร้องขอ มีการแบ่งปันช่วยเหลือกันอย่างน่ายกย่อง มีสติและปัญญาอีกหลากหลาย มนุษย์ปัจจุบันควรจะมองอดีตนั้นเป็นเครื่องเตือนใจกันไว้บ้าง แต่บัดนี้มนุษย์บนผืนแผ่นดินนี้กำลังจะเปลี่ยนไป ที่กำลังเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกตนเองไปในทางที่ต่ำลงจนน่าตกใจ ทุกวันนี้มันกลับเสื่อมสลายลง เพราะมนุษย์ยุคหลังๆที่มาถือกำเนิดใหม่บนแผ่นดินนี้ พากันละทิ้งพลังอำนาจในตนเอง อันเกิดจากสติปัญญาและพลังอำนาจแห่งจิตที่จิตวิญญาณถือติดตัวมาจากอดีตที่ดีงามของแต่ละคน จากในภพอดีตชาติ ไม่อาจเข้าถึงสติปัญญาทางวิญญาณของตนได้ เนื่องจากไปยึดติดรับเอามายา พากันละทิ้งกฎเกณฑ์ทางกายภาพของจักรวาลมากขึ้นเรื่อยๆ ทำผิดคิดชั่ว ทำตัวเป็นอุปสรรคของมนุษย์คนอื่นๆ ทำลายชีวิตผู้อื่น กดขี่ข่มเหงรังแกผู้อื่น สิ่งเหล่านี้กำลังจะทำให้ประเทศไทยมีความเสี่ยงจะต้องเผชิญชะตากรรมกับเกิดภัยพิบัติธรรมชาติที่รุนแรง ถี่และบ่อยขึ้นเรื่อยๆ ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ในอนาคตอันใกล้นี้ จากคำพุทธธรรมนาย ผู้ใดปรารถนาจะรอดพ้นจากภัยพิบัติให้รักษาศีลห้าและปฏิบัติตามคำสอนของตถาคตให้มั่นคง สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ